สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง Ninew Channel ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับคนดังในประเทศเมียนมานะคะ หลังจากที่มีกระแสข่าวฮือฮาเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมากสำหรับคู่รักดาราสาว และนักธุรกิจหนุ่มในประเทศเมียนมาสำหรับนักธุรกิจหนุ่มซึ่งมีดีกรีเป็นเศรษฐีของประเทศเมียนมาซึ่งสามีภรรยาคู่นี้มีชื่อว่าเพและสมายมอง ซึ่งสมายมองเป็นดาราและนางแบบสาวในประเทศเมียนมา ได้เข้าซื้อคฤหาสน์หลังใหญ่เนื้อที่ สองจุดแปด เอเคอร์ มี เจ็ด ห้องนอน สิบสาม ห้องน้ำ ย่านฮิดเดิลฮิลล์ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา จากช่างแต่งหน้าชาวอเมริกันชื่อดังคือเจฟฟี่ สตาร์ ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์และนักธุรกิจซึ่งมีมูลค่าราคากว่า สิบหกจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งสามีของเธอนั้นพเยมองเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างในประเทศเมียนมา รวมถึงในด้านโทรคมนาคม ส่วนสมายมองนั้นเป็นดาราสาวที่มีผู้ติดตามมากกว่า สี่ ล้านคนบน เฟซบุ๊ก ซึ่งคู่นี้ชอบเซอร์ไพรส์ด้วยของหรูหราอยู่ตลอดเวลา เช่นดาราสาวซื้อรถเฟอร์รารี่ทำวิดีโอเซอร์ไพรส์คุณสามี เป็นไวรัลบนโลกอินเทอร์เน็ตมาแล้ว ซึ่งมีคนติดตามและคนชมมากกว่า สาม ล้านวิวนะคะ ซึ่งสามีก็ไม่น้อยหน้าเช่าพื้นที่กลางห้างดังของเมียนมาพลาซ่า พร้อมวงเต้น cover เซอร์ไพรส์คุณภรรยาด้วยรถโรลเลอร์สีขาวคันสวยนั่นเองค่ะ ซึ่งภาพนี้นะคะก็เป็นภาพภายในทั้งหมดของคฤหาสน์ของเศรษฐีและดาราสาวคู่นี้ที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีบางกระแสโจมตีข่าวดาราสาวและนักธุรกิจหนุ่ม ในการซื้อคฤหาสน์สุดหรูที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาว่าเป็นความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจของคนในประเทศเมียนมาสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทางช่อง Ninew Channel ก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปวิดีโอหน้าทางช่อง Ninew จะนำเสนออะไรก็ขอให้ติดตามชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง Ninew Channel ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ